ฮะ
เดี๋ยวพี่ฝ้ายจะเชิญพี่เดี่ยวมาเป็นโมเดลสาธิตการล้างมือให้น้องๆดูนะคะ
อ่ะ อ้าว พี่เดียวมาเร็วๆ
ตบมือต้อนรับพี่เดี่ยวหน่อยค่ะ ล้างมือมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอน อ่ะชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา แล้วเดี๋ยวทำตามพี่เดี่ยวนะคะหนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกันอ่ะพี่เดี่ยวดู ฝ่ามือมาถูกันนะคะ อ่าไหนดูซิไหนน้องๆยกมือซิเร็ว เอาฝ่ามือมาถูกันทำยังไง อย่างนี้ โอเค ฝั่งนี้เห็นไหมคะ โอเค ดูหมอหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ ใครทำสวยมีรางวัลนะ เร็วยกมือเร็ว สูงสูง สองอ่ะขั้นที่สองนะคะ เอาฝ่ามือถูหลังมือคว่ำมือลง แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งถูหลังมือ อ่ะดูตัวอย่างนะคะอ่ะชูมือถูให้ดูหน่อยเร็ว อ่ะถูถูแบบพี่เดี่ยวหมอนี่แล้วก็หมอหนึ่งนะคะ โอเค เก่งมาก ฝั่งนี้เก่งมาก อ่ะสามนะคะ เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้วมือ อย่างนี้ เห็นไหม ถูข้างๆก็ได้นะคะ เห็นไหมเก่งมากเลย สี่เอาหลังนิ้วมือถู ถูฝ่ามือกำมือ อย่างนี้ แล้วก็ถู กำมือข้างหนึ่ง อันนี้แบเราทำอย่างนี้ เปลี่ยนข้างข้างนี้กำอ่าดูหมอนี่ เห็นไหมเอ่ย โอ้ มือสะอาดชัวร์เลยอย่างนี้ อ่า เปลี่ยนมือทำทั้งสองข้างนะคะ แล้วขั้นที่ห้าก็คือ ถูนิ้วหัวแม่มือ อ่าเหมือนรูปู อย่างนี้ อ่า เก่งมาก เห็นไหมเอ่ย อ่า สลับข้าง สลับข้าง ขั้นที่หกนะคะ ต่อไปขนมจีบ ขนมจีบ ข้างหนึ่งแบมือข้างหนึ่ง แล้วก็ถูแบบนี้ อ่า ขนมจีบ อ่าทำมือเป็นขนมจีบแล้วถู เห็นไหมเอ่ย สลับข้าง และขั้นสุดท้าย โดนัท ถูรอบๆข้อมื โดนัทกลมๆมา สองข้างเลยนะสลับข้าง เก่งมากเลย ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนเนาะน้องๆก็เอาไป ล้างก่อนอะไรนะที่หมอหนึ่งบอก ก่อนรับประทานอาหาร หลังรับประทานอาหารก่อนเข้าห้องน้ำหลังเข้าห้องน้ำพอเราใช้มือจับอาหารเข้าปากหรือว่าเขียนหนังสือหรือแคะตาอมนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ
เอาละค่ะ เราล้างมือเป็นกันหรือยัง ล้างมือกันเป็นหรือยัง อ่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลย ล้างแบบนี้มันนานไหมคะ นานไหม นานเนาะ แล้วเราล้างนานไหมปกตินานไหม แป๊บเดียวเลย เสร็จเลยใช่ไหมคะ นะเพราะนั้นวันนี้เด็กๆเรียนเรื่องการล้างมือจากพี่ฝ้ายแล้ว เด็กๆต้องกลับไปล้างมือให้นานๆนิดนึง ถูแต่ไม่ต้องเปิดน้ำตลอดเวลา เดี๋ยวเปลืองน้ำนะคะ เอามือถูสบู่ก่อน แล้วก็ถูถูถูปิดน้ำไว้ก่อนถูให้ทั่ว ตามที่บอกไปกี่ขั้นตอน เจ็ดขั้นตอนนะคะ ไหนใครทำขั้นตอนที่หนึ่งให้ดูหน่อยสิ จำได้ไหม อ่ะ เอาเอาคนเอาคนเจ็ดคน เอาคนเจ็ดคน อ่ารางวัลไม่ครบนะพี่ฝ้าย เอาเจ็ดคนมา หนุ่มหม้อห้อมมาแล้ว โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้ยครบยังครบยังครบยัง หนึ่งสองสามสี่แล้ว กี่คนแล้วเนี่ย นับไม่ถ้วนแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่เป็นไรแปดก็แปดอ่าไม่เป็นไรลูก อ่า หนูก่อนขั้นตอนที่หนึ่งทำไง เอาคนละท่าเออคนละท่าเก่งไหมถูกไหมเพื่อนทำถูกไหม ถูกไหมคะอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย เก่งมากเลยอ่ะขั้นตอนที่สองทำแบบไหน เออขั้นตอนที่สองเห็นไหม ใครว่าจำไม่ได้ เนาะคุณครูจำได้ไหมคะ คุณครูจำพอได้แต่เด็กๆจำได้ อ่าเก่งมากเลยขั้นตอนที่สามโอ้ ซอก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 อ่า ซอกซอก เก่งมากขั้นตอนที่สี่ หนุ่มมะฮอมขั้นตอนที่สี่ ว่าไงลูก ทำไงกำปั้นกำปั้นเออกำปั้น อ่าขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่ห้าค่ะลูก ทำไงจิบจิบป่ะจิบอ๋อนิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้งก่อนอ่าถูนิ้วโป้งถูนิ้วโป้ง อ่าขั้นตอนที่หกขั้นตอนที่หกโอ้ เก่งจังเลย อ่าขั้นตอนที่เจ็ดค่ะขั้นตอนที่เจ็ด ทำไงคะ อ่า อ่าแล้วหนูล่ะหนูทำทุกขั้นตอนเลยทำยังไงลูกหนูบอกแย่แล้วหนูโดนหมดทุกขั้นตอนเลยทำไงคะขั้นตอนที่หนึ่งทำไงคะขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองโอเคขั้นตอนที่สามทำไงขั้นตอนที่สามนี่นิ้วนิ้วประสานอ่า ขั้นตอนที่สี่ มือกำมือกำอ่า ขั้นตอนที่ห้า นิ้วโป้งนิ้วโป้งอ่านิ้วโป้งขั้นตอนที่หก มือจีบมือจีบนะขั้นตอนที่เจ็ดโอ้ เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆตบมือให้ด้วยครบคนไหมคะ ครบอ่ะครบแจกรางวัล <laughs> อ้าวรับรางวัลพี่หมิวเลยรับรางวัลจากพี่หมิวเลย อืม เก่งมากเลยไม่น่าเชื่อจะจำได้เนาะ อ่ารับรางวัลค่ะ อ่าเพราะว่าเจ็ดขั้นตอนนะโอ้โห เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องไข้เลือดออกนิดนึงไม่นานแป๊บเดียวนะคะ